ทีนี้เราก็ไปดูความคืบหน้าเหตุไฟไหม้ที่กระทรวงเกษตรนะคะ ทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยรัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์นะคะ แล้วก็นายไชยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ร่วมกันเข้าไปตรวจจุดที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะ
อืม
ครับ
หลังจากที่ได้รับการอนุญาตจากกองพิสูจน์หลักฐานให้เข้าไปแล้วนะคะ
คือตอนแรกเข้าไปยังเข้าไปไม่ได้
อ๋อใช่ ใช่
ใช่
ยังอยู่ข้างนอก
เพราะว่าเป็นอาคารเก่าด้วย
ยัง ใช
อ่า
หลายหลายคน
่
นี่เดี๋ยววันนี้เข้าไปแล้ว
เนี่ยก็ทางเจ้าหน้าที่ท่านไปประเมินแล้วว่ากลัวว่าจะกระทบกับโครงสร้างหรือเปล่าเผลอๆหลังจากนี้อาจจะใช้ต่อไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าอาคารเก่าแล้วไง
โอ้โห ครับ อืมโอ้เป็นร้อยปีอ่ะ
ค่ะ
ครับ
อาจจะต้องมีการซ่อมบำรุงหรืออะไรกันอย่างหนักนะเบื้องต้นค่ะพบความเสียหายบริเวณห้องครัวนะคะอย่างที่บอกไปตอนแรกเลย
อาคารหลังนี้ ครับ อืม
ครับ
คือได้รับความเสียหายหนักที่สุดค่ะแล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นจุดต้นเพลิงเนื่องจากว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยค่ะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นจำนวนมากนะคะพี่ออฟคุณผู้ชมคะ
อ่า จะเป็นสาเหตุหนึ่งไหม
แล้วก็ยังเป็นร่องรอยของการเผาไหม้ที่เกิดขึ้นด้วยสันนิษฐานว่าต้นเพลิงจากห้องครัวเนี่ยทำให้เปลวไฟได้ลุกลามติดไปที่ผ้าม่านวอลเปเปอร์
ครับ
เออ
คือผ้าม่านวอลเปเปอร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลย
อ๋อใช
พอเกิดเห่ตุเพลิงไหม้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เปลวไฟทวีความรุนแรงแล้วก็ได้รับความเสียหายขึ้นมาอย่างหนักนะคะ
ครับ
โดยทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยได้สั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่เข้าสำรวจพื้นที่ทันทีเพื่อสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะแล้วก็ได้วางแผนปรับปรุงห้องใหม่ทั้งโซน
อืม
เพื่อซ่อมแซมทั้งโครงสร้างพื้นเพดานใหม่ทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยและก็ให้ใช้พื้นที่กรมชลประทานเนี่ยเป็นที่ทำงานชั่วคราวของนายไชยาพรหมาไปก่อนในระหว่างที่รอการปรับปรุงพื้นที่นั่นเองค่ะ
ครับ ครับ
ขณะที่นายไชยานะก็บอกว่าสิ่งของภายในห้องทำงานของตนเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดนะทุกอย่างยังอยู่ครบตามปกติมีเพียงแค่พื้นชุ่มน้ำเปียกน้ำเนื่องจากเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้น้ำฉีดสกัดเพลิงตอนเกิดเหตุก็เลยกลายเป็นน้ำท่วมขังอยู่ในห้องค่ะ
ครับ
ครับ
ครั้งนี้นะคะตนก็บอกว่าได้มาดูห้องแล้วจึงได้นำของที่สำคัญและก็เอกสารในการทำงานเนี่ยออกมาเพื่อเอามาปฏิบัติหน้าที่ต่อในพื้นที่ทำงานชั่วคราวที่กรมชลประทานแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติหน้าที่ยังคงดำเนินหน้าที่ทำงานต่อได้ตามปกตินั่นเองค่ะ
ครับซึ่งผู้สื่อข่าวก็ถามท่านไชยานะว่าทางที่หลังจากที่มีสสพรรคก้าวไกลเนี่ยออกมาเรียกร้องให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยท่านว่ายังไงบ้าง
อ่า ครับ
คือทางกระทรวงเกษตรนะครับโดยโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณอัยรินทร์พันฤทธิ์นะครับก็ออกมาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันอยู่เป็นดุลพินิจของทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานที่จะได้มีการรวบรวมเอกสารข้อมูลไว้หมดแล้วซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายตามประจักษ์พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเน้นย้ำนะครับว่าไม่ควรจะเอาประเด็นทางการเมืองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องเพื่อทำให้เกิดความสับสนเ
อืม ครับ
ค่ะ
พราะว่าก็อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปแหละพอดีมันมีโลกออนไลน์ก็ตั้งคำถามกันเยอะแล้วก็เขาก็เลยไปตั้งคำถามกันซึ่งทางโฆษกเกษตรก็บอกว่ามันคนละเรื่องกันอย่าเอาไป
อืม
อืม
รวมกันนะครับ
ค่ะ
อืม นะฮะซึ่งสำนวนคดีทางเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเขาบอกว่าไม่ควรเอามาแทรกแซงเนาะเจ้าหน้าที่ก็ทำเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ไปพิสูจน์หลักฐานก็เก็บชิ้นส่วนไปนะครับ
ก็เนี่ยแหละ
ครับ
ค่ะ
เรื่องของหลักฐานต่างๆก็เป็นกระบวนการทางกฎหมายไป
เนี่ยก็ทางนี้ก็เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแหละได้เก็บชิ้นส่วนสายไฟนู่นนี่นั่นโน่นที่เกิดเหตุซึ่งคาดว่าเป็นต้นเหตุของเพลิงไหม้นะคะก็เดี๋ยวอย่างที่พี่อ๊อฟบอกเลยก็เดี๋ยวรอไปตรวจพิสูจน์หลักฐานกันต่อไปใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ครับ